สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อ้วนชวนคุยนะคะ วันนี้แม่อ้วนก็จะพามาดูกีฬาของหนุ่มๆนะคะ อันนี้หนุ่มๆจริงๆนะคะ เมื่อกี้มันเป็น แต่ก็เป็นกีฬาของหนุ่มใหญ่นะคะ แต่นี่เป็นวัยรุ่น นี่นะคะ มีสนาม นักกีฬาบาสวันนี้มาเยอะนะคะ เต็มสนามเลย เขาจะมีการแข่งขันกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมีแข่งขันไหมคะ เดี๋ยวเขาจะมีการแข่งขันกันด้วยนะคะ แต่แม่อ้วนคงอยู่ไม่ถึงนะคะ แต่ขออนุญาตน้องๆเขาทำคลิปสั้นๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสแม่อ้วนก็จะมาถ่ายทอดให้ดูนะคะ วันนี้ก็ใช้พลังไปเยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ นักกีฬาเยอะมากเลยนะคะ ข้างสนามนี้ก็ยังมีในสนามนี่ก็เยอะเลยนะคะ น้องๆเขาก็ เริ่มเล่นกันเต็มสนามนะคะ แต่ก็ต้องหลบให้เข้าไปนะคะ เพราะมันเป็นสนามบาสนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นักกีฬาก็จะมาเยอะ เป็นเยาวชนของแถวบางใหญ่นี่นะคะ เขาก็ดีมากเลยนะคะ พากันจับกลุ่มมาเล่นกีฬานะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันนะคะ เดี๋ยววันหน้าแม่อ้วนจะมาถ่ายทอดสดให้ดูนะคะ คงมีโอกาสสักวันนะคะ ถ้ามาบ้านญาติกันก็จะ แวะเข้ามา แต่ส่วนมากแม่อ้วนจะมาวันที่ เขาไม่ได้แข่งอะเนาะ พอดีวันนี้ได้มาอีกวันหนึ่งก็ เลยขออนุญาตน้องเขาถ่ายดู นี่นะคะ เขาก็เล่นกันนะคะ เต็มสนาม ก็น่าจะสนุกอยู่นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยแม่อ้วนจะหัดพากย์บาสบ้างนะคะเพื่อนๆ น่าจะมันกว่าตะกร้อนะคะ <laughs> เราอาจจะไปแนวกีฬาก็ได้เนาะเพื่อนๆ เวียนหัวนิดนึงนะคะ พอดีไม่ได้เอาไม้กันสั่นลงมา นั่นนะคะ เขาเล่นกันสนุกมาก นะคะ ก็ยังเป็นเด็กๆซะส่วนมากนะคะเพื่อนๆ เด็กๆนักศึกษานักเรียนนะคะ เขาก็รวมกลุ่มกัน แต่แม่อ้วนว่าดีนะคะ มันเป็นตัวอย่างที่ดี ที่เด็กเขาใฝ่เล่นกีฬากันเนาะ ถ้าสถานที่มันพร้อมเขาก็มาเล่นกัน โอ้ เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวคลิปนี้แม่อ้วนก็จะขอสั้นๆนะคะ สัก3 นาทีนะ เดี๋ยววันหน้าแม่อ้วนก็จะ มาถ่ายทอดสดให้ดูนะคะ ยาวๆไป ถ้าใครแวะเข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แม่อ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคน จุ๊บจุ๊บ